ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอู่สงวนศักดิ์นะครับ วันนี้เรามาส่งมอบรถให้กับลูกค้าจังหวัดบุรีรัมย์ทั้ง2คันเลยนะครับ เป็นเครื่อง Jo-8C 210 6 สูบปั๊มสายนะครับ 6 สูบปั๊มสายนะครับ เป็นเครื่องปั๊มสายนะครับ Jo-8C 210 เดี๋ยวแจ้งราคาเลยนะครับ คร่าวๆก่อนละกัน เดี๋ยว เอาคันชมพูก่อนละกันครับ คันชมพูแต่งแบบนี้ครับ เบ็ดเสร็จ1,010,000 บาทนะครับ 1,010,000 บาทนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่า ทีละคันเนาะ เดี๋ยวดูแค่นี้กันแล้วเดี๋ยวแจ้งราคาคันเหลืองเลย แจ้งต้นคลิปก่อนเลยครับ ราคาคันเหลืองอยู่ที่ 1,030,000 บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,030,000 บาทนะครับ ตกแต่งเรียบๆครับ คันนี้ก็จะมีเพ้นท์แก๊ปหลังนะครับ แก๊ปหน้าครับ ลวดลายการเพ้นท์ก็คมนะครับ มันต้องถ่ายข้างบนอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาเดินดูทีละคันแล้วกันครับ คันนี้เป็นสีชมพูเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับสีชมพู เนียนๆครับเงาๆ สีชมพูนี้มันถ่ายยากนะครับถ้าเกิดอยู่กล้องมันเป็นชมพูแบบ หน้ากล้องนี่เป็นชมพูแบบหวานเลยครับ แต่พอแบบ ถ่ายไปหน่อยนะมันจะออกยังไงไม่รู้ เป็นสเปคเดียวครับกระบะยาว3.50 เมตรนะครับ กระบะยาว3.50 เมตร กระบอกดำ4 ตันแกนใหญ่นะครับ เดี๋ยวพาดูคร่าวๆก่อน นี่ครับบังฝุ่นก็เป็นบังฝุ่นแบบธรรมดาครับ2แผ่น อู่ผมก็บอกตรงไม่ได้ ตกแต่ง โดนใจเท่าไหร่นะครับ ก็แต่งพื้นๆเรียบๆครับแล้วแต่คนชอบกันครับ ให้ผมแต่งผมก็แต่งได้ครับอาจจะไม่ สวยเท่าที่ควรนะครับ นี่ครับ อันนี้ของรถสีชมพูนะครับเครื่อง Jo-8C นะครับ210นี่ครับสีก็สี บอกดำนะครับ นี่ครับแกนใหญ่ สีชมพูสวยนะครับชมพูนี้ ลวดลายก็ออกแบบให้ทางเราออกแบบให้หมดครับ นี่ครับ ลวดลายก็ สวยงามครับ นี่ครับรอยเชื่อมก็เก็บนะครับ อู่สงวนศักดิ์นะครับ เบอร์โทรติดต่อนี่ครับ 0899383397 นะครับ นี่เป็นถังน้ำมันครับ เรียกกันง่าย80 ลิตรครับ ไม่ได้ใหญ่เกิน นี่ดูภายในคันสีชมพูก่อนนะครับ นี่ครับ ก็อาจมีร่องรอยมั้งครับ คนซื้อ คนขายแล้วก็แจ้งลูกค้าครับมันไม่ใช่รถป้ายแดงนะครับ อาจจะมีร่องรอยครับ แต่เกิด ให้เราเปลี่ยนให้ซื้อในราคาอีกราคาหนึ่งก็เปลี่ยนให้ได้นะครับ หาไม่ยาก แต่นอกจากว่ามันเละเกินไปลูกค้าตกลงกับทางเราว่าต้องเปลี่ยนให้นะเราก็เปลี่ยนนะครับ นะครับ นี่เป็นภายในเดิมๆครับ อย่างอันนี้ก็บอกลูกค้านะครับว่าผ้าเบาะตัวนี้มันขาดก็หุ้มเป็นแบบนี้ไปนะครับ เป็นหนัง คันนี้เป็นแก๊ปหน้าสีเหลืองนะครับ นี่ครับ จะมีร่องรอยเพราะว่า มันโดนฝนนะครับ นี่ครับให้ดู มันจะย้อนเนาะ ครับคันนี้เป็นของลูกค้าจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยวเรามาชมคันเหลืองต่อนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับอู่สงวนศักดิ์นะครับ วันนี้เรามาส่งมอบรถให้กับลูกค้าจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เมื่อกี้ถ่ายคันนี้ไปแล้วนะครับเป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะก็เดี๋ยวลงทีละคันแต่วันนี้ออก2คันนะครับ เป็นของลูกค้าจังหวัดบุรีรัมย์ นี่ครับคันนี้ราคา คันนี้สเปคเครื่องก็ Jo8C 210 นะครับปั๊มสาย เป็นเครื่องปั๊มสายนะครับ210 6สูบ ราคาอยู่ที่ 130,000 บาทนะครับ 130,000 บาทนะครับแจ้งไว้กัน ต้นคลิปเลยนะครับจะได้ไม่ต้องไป หาว่าราคาอยู่ที่ไหนนะครับ อันนี้เป็นหน้าชุบแท้จากนอกนะครับ อันนี้เป็นแผ่นเลสของนอกเลยครับนี่ครับอาจจะมีรอยนะครับบุ๋มๆนะครับ เรามาดู 130,000 บาทกันบ้างนะครับ เป็นล้อชุบแคปเลสก็ตกแต่งนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาดู นี่ครับลวดลายก็ ทำแบบสวยงามครับ รอยเชื่อมก็เชื่อมเต็มหมดนะครับ ก็ตามเขาเลยครับผมก็ไม่ค่อยได้โปรโมทอะไรครับเรื่องรอยเชื่อม ก็เก็บให้ครับ นี่เดี๋ยวมาดูกันรอบๆกัน คันชมพูก็สวยคันนี้ก็สวยครับ แล้วแต่คนชอบครับว่าชอบสีไหนประมาณไหน อันนี้ตัวรีดน้ำก็ ใส่อย่างนี้เลยครับ นี่ครับเงา อันนี้จะเป็นท่อพักหักนะครับ นี่ครับ นี่ครับกระบะความยาวอยู่ที่3.50 เมตรนะครับ ฝาข้างสูง55เสา90นะครับระแนง2ไม้ นี่ครับลวดลายก็ฉูดฉาดเลยครับ เดี๋ยวค่อยๆดู ผมก็มือกล้องมือใหม่ครับอย่าว่ากันนะครับ อาจจะถ่ายไม่นิ่ง นะครับงานสี นี่ครับฝาท้ายเป็นเรียกฝาท้ายปิดตายนะครับ นี่เหมือนคันนี้ครับฝาท้ายมันจะเป็นแบบปิดตาย นี่ครับ ไฟท้ายเป็นแบบยึดกระบะนะครับ นี่ครับ ล้อเป็นล้อชุบนะครับ กระบอกน้ำเป็น4 ตันแกนใหญ่นะครับ รอยช่างรอยเชื่อมมาเชื่อมครับ นี่ครับ นี่ครับภายในคันนี้ครับ ภายในคันสีเหลืองครับแต่คันนี้จะเป็นเบาะลูกค้าสั่งเอาแบบ ผ้าหนังครับเหมือน VP ครับอาจจะไม่ฉูดฉาดเท่าไหร่ครับเน้นเรียบๆครับนี่ครับเป็นหนัง ภายในคันนี้ก็สวยอยู่ครับ เบาะคงเบาะแคปครบ พื้นอะไรก็ล้างให้หมดครับ เดี๋ยวผมพาชม นี่ครับ ลูกอินทรีครับ แต่นี่จะโหครับเพราะไม่มีเครื่องเล่นจากนอกมา ลูกค้าก็ได้รู้อยู่แล้วครับเพราะวันมาจองเขาก็มาดูลงมาดูรถกัน เดี๋ยว ยังไงก็ฝากติดตามผลงานอู่สงวนศักดิ์ด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวจะถ่ายมุมไหนดี ก็ฝากติดตามผลงานอู่สงวนศักดิ์ด้วยนะครับได้ช่องทางเพจอู่สงวนศักดิ์นะครับแล้วก็ Facebook ส่วนตัวเป็นจิ๊บอู่สงวนศักดิ์นะครับ สนใจราคาไหน รุ่นไหนทักเข้ามาหรือเบอร์โทรนะครับโทรสอบถามเบอร์ 0899383397 นะครับ โทรมาได้เลยครับ แล้วก็ ช่องทางYouTube ก็เป็นอู่สงวนศักดิ์นะครับ ครับสวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ